เลขดังที่อำเภอสว่างแดนดินบ้านผมนะครับตอนนี้ดังมากครับผมเนาะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ครับมื้อนี้ครับ จะมีเลขดังอำเภอผมมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่าผมไปหาเลาะซื้อแล้วบ่มีครับผม แล้วก็เป็นของแม่สารคามนะครับคลิปนี้นะครับผมเนาะ เลขดังบ้านผมที่อำเภอสว่างแดนดินแล้วก็เลขของแม่สารคามนะครับ นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ แม่สารคามนะครับงวดที่แล้วให้มาครับบนครับเด่นที่แปดครับ เลขออกเก้า เจ็ด แปดนะครับ งวดก่อนแม่ให้มาบนเม็ดเดียวครับผมเนาะที่ห้าแปดครับแต่ว่าล่างออกห้าแปดครับผมเนาะให้บนลงล่างครับผม งวดที่แล้วก็ให้มาแปดครับผมเนาะแปดบนครับ จับคู่ไม่เข้านะครับผมเนาะให้มา หน่อยคู่มากครับผมบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับของแม่สารคามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผม ของแม่สารคามนะครับงวดก่อนนะครับให้ ห้าแปดบนเม็ดเดียวครับ ออกล่างนะครับของแม่สารคามครับ ของแม่สารคาม แม่สารคามนะครับ นี่ครับ สิบหก กันยาครับผมเนาะให้มาหกห้าแปดเม็ดเดียวครับเลขออกห้าแปดล่างครับ ก็ถือว่า แม่นครับผมเนาะแต่ว่าให้บนลงล่างก็ถือว่าน่าติดตามครับของแม่สารคามครับผม งวดนี้ แม่เหมาครับผมเนาะแม่สารคามครับเหมาลอตเตอรี่ครับผมเนาะนี่ครับแม่ทรงแม่เบิงครับ เหมาที่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับแต่ไม่มีห้าศูนย์นะครับมีแค่ศูนย์ห้านะครับผมเนาะนี่ครับ แม่มั่นใจล่างนะครับศูนย์ห้านะครับงวดนี้ของแม่สารคามครับ ก่อนอื่นครับก่อนอื่นมา เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่อง มาดูเลขดังบ้านผมดีกว่าครับ เลขตัวนี้ดังมากครับผมเนาะบ้านผมครับที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมเนาะ เลขดัง เราไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้ครับผมเนาะ เลขดังครับ ผมว่าบ่เอาครับผมเนาะ ทั้งจังหวัดดีกว่าเอาแค่อำเภอผมดีกว่าครับเนาะเพราะว่าผมไปหาซื้อแล้วเลขตัวนี้บ่มีขายครับผมเนาะเลขดังบ้านผมครับที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครครับ เจ็ดหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับนี่ครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับเลขดังบ้านผมนะครับ ลงวันที่ สิบ หก ทับหนึ่งศูนย์ทับหกแปดครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเลขดังนะครับบ้านผมครับเพราะว่า ผมไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มีขายครับผมเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไม่มีขายนะครับ ตอนนี้ผมได้มาแค่ เจ็ดสองสองเจ็ดของตอนนี้ครับแต่ว่าหาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดดู ถ้าใครมีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ มาขายด้วยผมนะครับผมเนาะ มาขายให้ผมนะครับ นี่ครับ เลขดังบ้านผมนะครับที่อำเภอ สว่างแดนดินนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ฝากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมเนาะมากกระตามได้บ่มากกระพานครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ มาครับมาดูของ แม่สารคามดีกว่าครับ แม่สารคามงวดนี้นะครับ แม่มั่นใจมากครับผมเนาะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับของแม่สารคามนะครับ แม่สารคาม แม่สารคามดูสิ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมแล้วก็กลุ่มปลอมเยอะแยะมากครับผมเนาะติดตามผมได้นะครับทาง YouTube ครับผมเนาะ พิมพ์คำว่าพหัส channel แล้วก็ช่องพหัสคนเดิมนะครับช่องสำรองครับผมเนาะมีสองช่องครับ นี่ครับงวดนี้ แม่ ซื้อศูนย์ห้าเยอะมากครับผมเนาะ ซื้อศูนย์ห้าเยอะมากครับ งวดนี้แม่ให้มา นี่ครับ บนครับ เด่นที่สี่ครับ หกเจ็ดสี่ครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเม็ดเดียวครับล่างเด่นที่ห้านะครับผมเนาะให้ศูนย์ห้าเม็ดเดียวครับของแม่สารคามนะครับ งวดนี้แม่บอกว่าว่ามั่นใจมากครับผมเนาะ แม่สารคามมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงวดนี้เหมาที่ศูนย์ห้านะครับ แม่สารคามครับ แม่สารคาม บนครับ เด่นที่สี่ครับบนครับ ให้มาเม็ดเดียวครับหกเจ็ดสี่ครับ แล้วก็ เจ็ด สี่ สี่เจ็ดนะครับเน้นที่ หกเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสี่นะครับ นี่ครับ ส่วนล่างครับผมล่างครับ ล่างให้มาห้าครับศูนย์ห้าเม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่ห้าครับ ล่างเด่นที่ห้าครับ ศูนย์ห้าเม็ดเดียวนะครับ ศูนย์ห้าเม็ดเดียวครับ ลงวันที่ สิบหก ทับสิบ ทับหกแปดครับ ก็ถือว่าหน่อยคู่มากครับผมเนาะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับของแม่สารคามครับ มา มาแคปหน้าจอเอาเลขดังก่อนครับผมเนาะเลขดังบ้านผมครับที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครครับเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไม่มีขายนะครับผมเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ผมได้แค่เจ็ดสองสองเจ็ดครับผมเนาะ ผมว่าจะหาซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม งวดนี้ผมชอบสามคู่ครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้านะครับผมเนาะมักกะตามได้บ่มักกะพานครับ ส่วนของแม่สารคามนะครับแม่สารคาม งวดนี้บนครับให้สี่ครับ หกเจ็ดสี่เม็ดเดียวครับชุดสามตัวครับแล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดเน้นที่หกเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสี่นะครับล่างครับเด่นที่ห้าครับศูนย์ห้าเม็ดเดียวครับศูนย์ห้าเม็ดเดียวนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ